จอ Android ที่คมชัดที่สุดเลยนะครับสเปคแรงสูงสุดครับ มาดูกันครับ ใน 987 ครับ ออก fiber optic นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่พอครับ Alpine ครับ คู่หน้าครับ แยกชิ้นครับ Alpine R600 ครับ แอมป์ DSP ครับ และ Audison ในคู่หลังนะครับ พอเบสจาก Alpine ครับ แล้วก็กล้องหลังครับจาก Concept นี่ก็สุดยอดขนาดไหนครับ สักครู่เดียวครับ คันนี้ก็มาในส่วนของกล้องมองหลังด้วยครับ มาพร้อมเส้นกะระยะเลยครับ นี่ก็บริเวณ R600 ครับ พับไป พอดีฮะท่านผู้ชมครับ โอเค Cayman คันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ 987 ครับ 6 คีบครับ แล้วก็เปลี่ยนลำโพงเป็นที่เรียบร้อยครับ 3 ทางหน้านะฮะ ลงในช่องเดิม Tweeter Mid Range แล้วก็ Woofer พร้อมมา sub box ของ Alpine แล้วก็ นี่ครับพระเอกครับ R600 ครับPower Amp DSP ครับ ตัวเดียวครับ run ทั้งระบบได้เลยนะฮะ ก็เป็นจอ Android ครับ QLED ครับ touch screen ลื่นไหลทีเดียวครับ มีแอปพลิเคชันมากมายนะฮะ Google Map ตัวนี้เป็นสเปคสูงสุดนะฮะ Ram6 ROM 128 ครับ YouTube มีระบบ Split Screen ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ แบ่งหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันครับท่านผู้ชมครับ ลูกค้าท่านใดครับที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะ ติดต่อเรามาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับวันนี้ผม Tony Dr.Sound ขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ